โอ้คนเยอะมาก แบบว่าคิวตั้งแต่หน้าร้านยันท้ายร้านเลยอะ ปกติตอนเนี้ยเจียวกากหมูวันหนึ่งนี่กี่โลครับ
ตอนนี้ 150-200 โล
150 ถึง 200 โล กะเพราน่ากินมาก วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องแคลแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็เติมกากหมูเข้าไปนิดนึง นี่ ตอนนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะฮะทุกคน โอ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NutApiwich นะครับใครที่ยังไม่กด subscribe ให้นะ <laughs> ใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับอย่าลืมกดให้นัทด้วยนะครับตรงนี้ เพิ่งตื่นนะครับก็เลยสมองยังไม่ทำงานเต็มที่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงนะครับก็ไม่ได้เพิ่งตื่นหรอกเราตื่น8โมงแต่เมื่อคืนนอนดึกเมื่อคืนเรากลับมาจากเชียงรายแล้วก็ตื่นเช้านะครับเพื่อไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่อยู่ตรงพุทธมณฑลสาย3เป็นร้านที่แบบดังมากๆเลยในโซเชียลตอนนี้ทุกคนเป็นร้านที่ต่อคิวแบบเป็นชั่วโมงอะชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วเมื่อคืนน่ะนะโทรหาเจ้าของร้านใช่ป่ะเขาถามเขาว่าพี่ผมอะจะไปเวลาไหนได้บ้างที่แบบคนมันแบบบางๆเพราะว่าปกติเราก็จะไปต่อคิวเองไงเขาก็บอกว่าเวลาที่แนะนำให้มาเนี่ยอาจจะเป็นช่วง 9:30 ถึง 10:30 มันเป็นช่วงที่คนตอนเช้าไปกินเพื่อไปทำงานก็ไปแล้วแล้วก็ช่วงที่คนที่ตื่นสายอ่ะกำลังจะมากินก็มาดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเป็นผลัดเปลี่ยนเวรอ่ะ <laughs> มันก็เลยเป็นช่วงเบาบางให้มากินได้นะครับแล้ววันนี้ตั้งใจจะไปกินแบบกากหมูแบบเยอะๆเลยแบบกะเพรากากหมูก๋วยเตี๋ยวกากหมูโอ้ แค่นึกถึงกากหมูนะกลิ่นมันหมูกลิ่นแบบความหอมมันลอยมาเลยอ่ะแล้วก็วันนี้ตั้งใจไม่ได้เอารถของตัวเองมาไม่ขับรถมาเพราะว่าเห็นบอกว่าหาที่จอดรถยากก็เลยเนี่ยนั่งรถสาธารณะมานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน โอ้คนเยอะมาก เยอะจริงๆ เฮ้ยทุกคนคำแนะนำของเจ้าของร้านน่ะใช้ได้ผล work จริงๆตอนนี้มาถึงประมาณ 9:05 น.แล้วคิวบางๆคือถึงแม้ว่าข้างหน้าดูคนเยอะนะต่อรอไม่นานมากเพราะโต๊ะที่ร้านเขาอะเยอะมากประมาณ30กว่าโต๊ะและคิว run เร็วมากตอนนี้ที่นัดได้อะคือ62ใช่ปะแล้วก็เขาก็ run ไปประมาณเท่าไหร่56แล้วไหมแค่6คิวเองก็คือแป๊บเดียวนะครับไม่นานมากแต่คิดว่าช่วง 11 โมงอะ
น่าจะเยอะกว่านี้
จะ peak แบบ peak มากแน่เลยเมื่อกี้เจอ FC ใช่ป่ะแล้วก็คุยกับเขาเรื่องร้านเขาบอกว่าเนี่ยเขามากินตั้งแต่ร้านยังไม่ดังเลยบ้านเขาอยู่แถวนี้ตั้งแต่แบบลุงกับป้าทำกัน2คนเล็กๆเป็นแบบเมื่อก่อนเขาบอกว่าอยู่เวิ้งเดียวตรงเนี้ย แล้วหน้าเวิ้งตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ตรงนู้น แต่ว่าหน้าที่หลักๆของลุงกับป้าเขาแยกกันนะลุงอ่ะเขาจะทำกะเพราแล้วป้าก็ทำก๋วยเตี๋ยว นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาแบบ แยกกันตอนแรกนึกว่าทำด้วยกันคือจริงๆเขาก็ทำด้วยกันแหละแต่ว่าปรุงแยกกันไม่งั้นเดี๋ยวจะสับสนนะครับโอเคก็อันนี้ให้ดูเมนูเขา เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะเกาเหลายำ โหดูดิ ดูภาพก็น่ากินมากๆแล้วอ่ะ โอ้ เมนูข้าวนี่กะเพรากากหมูกะเพราหมูสับหมูสับบวกกากหมูเจอเลยเจอเลย สวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อคิดครับ
คือคิดขอรบกวนเวลาแบบแป๊บเดียวลูกค้าเยอะนะครับ
ได้ครับผม ครับ
สามารถทำไปคุยไปได้นะครับ
ได้ครับผม
โอเคอันนี้เห็นบอกเปิดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วใช่ไหมพี่
อ๋อ30กว่าปีแล้วฮะ
30 กว่าปีอ๋อโอเคนานมากแล้วแบบตั้งแต่30
ครับผม
ปีที่แล้วก็คือแบบร้านอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับ
ไม่ครับไม่ครั้งแรกเลยที่เปิดนะฮะลุงกับป้าขายได้3ชาม เปิดครั้งแรกที่ศาลายา แล้วก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ขายดีเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่เอาจริงๆนะฮะตรงเนี้ยมันผมเพิ่งมาขยายประมาณได้8
ก็ดีขึ้น
เดือนแต่ลุงกับป้าเขาอยู่ล็อกเล็กๆตรงนู้นนะฮะ
8 เดือน อ๋ออ๋อ
กัน 2-3คน
ครับ
ครับผม
ที่นี่เห็นแบบว่าที่เด็ดคือกากหมูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เด็ดกากหมูมันจะมีความกรอบกรอบโดยที่มันไม่รู้สึกแข็งเวลาเคี้ยวแล้วเราจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชากากหมู
ราชากากหมู
กากป๊อปคอร์นฮะผม
กากปะพร
ต้นตำรับครับผม
แล้วมันมีขั้นตอนอะไรพิเศษอะไรไหมที่ทำให้มันได้อย่างเงี้ยฮะ
มีครับมีมันต้องมีวิธีการหมักการพักเพื่อที่จะรอ
อ๋อเคล็ด
ทอดต้องใช้ระยะเวลาขั้นตอนการทำถ้าทำแล้วทำเลยกากหมูจะไม่ฟูมันต้องมีวิธีการพัก
โอเคนั่นแหละเป็นเคล็ดลับความอร่อยนะครับ
ครับผม
ทีนี้ปกติตอนเนี้ยเจียวกากหมูวันหนึ่งนี่กี่โลครับ
วันหนึ่งนะฮะตอนนี้150 ถึง 200 โล
150 ถึง 200 โล
แรกๆเลยก็จะมา10 โล15 โล
อ่า
เต็มที่40 โลเมื่อ 4-5 เดือนที่ผ่านมาซึ่งกระแสที่ร้านมันทั้งเพจทั้ง TikTok ทั้ง อะไรอย่างเงี้ยฮะ
TikTok YouTube Facebook IG มีมาหมดเลย
ใช่ ตอนนี้แตะที่200แล้วฮะ
นี่คือคุณลุงนะครับเป็น เจ้าของร้านแบบ original เลยนะคุณลุง
ครับครับ
โอ้กะเพราน่ากินมาก
เอาละครับเชิญครับ
ครับ เมื่อกี้คุณลุงเขาผัดกะเพราเนี่ยน่ากินมากแล้วก็จะผัดตรงนี้ตลอดดังนั้นเราก็จะแบบฮัดเชยฮัดเชยตลอดเวลาเมื่อกี้คนที่อยู่นั่งตรงเนี้ยก็ฮัดเชยไปพร้อมๆกัน โอเคเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ก่อนเลยกะเพรากากหมูนะครับนี่เพิ่งผัดมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย นะฮะ ไม่รู้ว่าจานนี้กี่แคลอะวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องแคลแล้วกันนะ กากหมูคือแบบ ดูดีมาก อืม อืม อร่อย กากหมูมันอยู่ในช่วงที่แบบไม่นุ่มไปไม่กรอบไปแล้วหอมเป็นแบบกากหมูที่มีความแฉะแฉะเล็กน้อยอ่ะเหมือนเกี๊ยวน้ำที่มันกำลังแฉะแฉะเล็กๆอ่ะมันจะอร่อยถ้ามันแฉะเกินไปมันก็จะไม่อร่อย แต่มันออกไปแบบว่าเค็มๆไปนิดนึงติดเค็มไปนิด นี่ไข่ดาวราดกากหมูไปเลย อืมอืม อืม มีไข่ดาวแล้วดีขึ้น มันมาช่วย drop ความเค็มของตัวกะเพราที่เขาผัดอ่ะ ตอนนี้อยากลองก๋วยเตี๋ยวแล้ว มาอีกแล้วมาไม่หยุดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเยอะไปไหมเนี่ย ที่สั่งมาอันนี้เป็นเกี๊ยวแห้งแบบไม่ยำอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำยำ นะฮะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นอะไรอ่ะอ๋ออันนี้น่าเส้นมาม่าอันนี้ก็เส้นบะหมี่ อ่ะอันนี้มาแรกกินนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เส้นเล็กแห้ง ในชามเนี่ยเขาก็แยกเครื่องมาให้เลยแบบว่ากากหมูมีผักโรยผักชีฝรั่งนะครับหมูสับหมูชิ้นมีหมูเด้งมีลูกชิ้นให้นะฮะมีถั่วก็คือดูดีเลยอ่ะ แบบ เครื่องเยอะมากแน่นๆนะฮะเดี๋ยวบีบมะนาวก่อน ครับ โอ้ย ดูดีมาก อยากให้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เปิดหน้าออฟฟิศ เดี๋ยวขอกินแบบว่าไม่มีกากหมูก่อนแล้วกันนะ เส้นเล็กมันแบบ ดึบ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 อะมีความเหนียวนุ่มเหนียวหนึบเมื่อกี้ถ้าเราไม่บีบมะนาวอะน่าจะเปรี้ยวพอดีอันนี้พอบีบมะนาวเยอะแล้วเปรี้ยวไปนิดนึง อืมอืมอืม โอ้ คนดูร้องไห้แล้วแบบโป๊ะปะโป๊ะปะกากหมูคือดีมากเมื่อกี้ พอไปผัดกะเพราใช่ป่ะรสชาติกากหมูมัน drop ลงไปแต่พอมากินกับอันเนี้ยมันใช่เลยอะลองหมูนุ่มไม่ใช่หมูบะช่อ ดี คือวัตถุดิบเขาดีอ่ะ เนี่ยอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวกับกากหมูนะ อร่อย สุดยอด นี่เป็นบะหมี่น้ำนะครับ <sighs> เริ่มเผ็ดแล้วว่ะ อันนี้มันจะออกไปทางแบบ หวานๆเผ็ดๆแล้วความเผ็ดของที่เนี่ยมันเป็นเผ็ดที่แบบเผ็ดติดลิ้นอะ รู้สึกว่าแห้งอร่อยกว่าแต่น้ำก็ได้ซดอ่ะ ดีทั้งคู่อ่ะ แต่เผ็ด เดี๋ยวลองลูกชิ้นหน่อยเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองลูกชิ้นเลย ชิ้นก็ดีนะมันแบบ เนื้อเด้งๆลูกชิ้นเนื้อเยอะแป้งน้อย ต่อไปเดี๋ยวจะลองเมนูเกี๊ยวนะครับเป็นเกี๊ยวน้ำยำนี่เขาบอกว่าเมนูเกี๊ยวเนี่ยเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านเลยเป็นแบบว่าหมดก่อนก๋วยเตี๋ยวอีกนั่นก็เลยสั่งมาเลยนะครับนี่ดูเกี๊ยวเขา โอ้ยอุ้ย ชิ้นแบบใหญ่หนักจนหล่นนะนี่อ่ะใช้ช้อนแล้วกัน หมูแน่นมากหมูแน่นแบบจุกๆเลย ไส้เขาถึงมาก แล้วซุปอันนี้อร่อยนะมันแบบ หวานเค็มเผ็ดกำลังดีอ่ะอันเนี้ย สุดท้ายนะครับเป็นมาม่าต้มยำอันเนี้ย นะเติมไข่เข้าไปเป็นแบบว่า typical ของคนกินมาม่าเนาะ ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เติมกากหมูเข้าไปนิดนึง นี่ ตอนนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะฮะทุกคน ได้มาแล้วก็คนเลย กากหมูจุกๆบอกเลย สวรรค์ มา คือมาม่ามันก็อร่อยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วใช่ป่ะกากหมูเพิ่มความอร่อยและซุปก็ดีเหมือนกันเจ้มจน แบบกากหมูแบบกรอบๆหอมๆ อิ่มไปถึงเย็นแล้วมั้งเนี่ย กินไปเยอะมาก จริง อิ่ม เดี๋ยวจะ สรุปให้ฟังนะฮะ อันไหนควรสั่งอันไหนชอบอันไหนดีนัดว่าเมนูยำทั้งแห้ง ทั้งน้ำอร่อยหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าแห้งอ่ะลองชิมดูก่อนแล้วค่อยบีบมะนาวแล้วก็วัตถุดิบเขาอ่ะดีหมดเลยนะพวกหมูลูกชิ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญคือกากหมูนะกากหมูเขาให้มาอยู่แล้วหรือถ้าเกิดจะสั่งแยกมาใส่ก็ได้นะครับถ้าถามความชอบเลยกินมาทุกอันชอบอันไหนสุดนัทชอบมาม่ายำแล้วก็เกี๊ยวน้ำยำเกี๊ยวที่นี่อร่อยจริงๆก็สั่ง2อย่างเนี้ยแล้วมาผสมกันก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 10:40 ลูกค้าเยอะเป็น3เท่าของตอนที่มาเห็นปะแบบว่าคิวตั้งแต่หน้าร้านยันท้ายร้านเลยอะ3เท่านะฮะ แล้วก็ที่จอดรถจะหายากๆหน่อยถ้าเกิดเรามาเวลาพีคนะครับสำหรับวันนี้อิ่มมากนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครมีร้านอะไรเด็ดๆอร่อยๆเนี่ยมาแปะในคอมเมนต์กันหน่อยนะครับแล้วก็ทุกคนใครที่เคยกินร้านนี้แล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ